แล้วตัวจะติดใจนะ
แอ๊บอ่องออ
แอ๊บอ่องอ้อ
แอ๊บอ่องอ้อต้องอ๋อต้องน้ำเสียงน้องได้ด้วย
ใช่
นี่คืออะไรครับพี่
แอ๊บอ่องออเป็นสมอง
แอ๊บอ่องออ
สมองเอ้ยทุกคนควรกินนะเพราะเราไม่มีสมองกันอะ
มีสมองค่ะ
เป็นสมองสมองรสชาติเป็นไงครับ
ลำเจ้ารสชาติก็จะเหมือนไส้อั่ว
อ่า
แต่จะออกมันๆหน่อย
โอเคลำสิครับรออะไร
ลำตอนยอนตะตอนยอน
ไปชิมเอาไปชิมเอาไป
เอาไปชิมโอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ ร้านนี้มีคนละครึ่งด้วยนะ
อ่า
ใช่ อยู่ที่ไหนร้านอยู่ไหน
ตลาดยิ่งเจริญ
เออ ชื่อร้านดาวอาหารเหนือ
แม่เป็นคนพะเยา
เป็นคนพะเยา
อันนี้เป็นคนพยายาม พยายามพูดเหนืออยู่ มาแล้วมาแกะกินอ่องอ่องอ่องเอะเอะเอะ
แอ๊บอ่องอ้อ
แอ๊บอ่องอ้อแอ๊บอ่องอ้อ
แอ๊บอ่องอ้อ
กินไปกินกันสมองหมาปัญญาควายเอ้ยไม่ใช่สมองหมู
เออ
ไม่มีใครแก้ให้เลยโหลเถอะ
ก็ถ่ายอยู่คนเดียว
อืมอืมอืมอ่ะขอเสียงเชียร์หน่อยครับเอ้ยเอา
ตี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 
แนะนำให้คนที่ไม่มีสมองกินได้นะครับเผื่อสมอง
เขาบอกว่า
จะช่วย
กินแล้วจะลำนะ
ใช่
ไม่อยากกินเพื่อน
ยังไม่ได้กิน
ไม่อยากกินสมองเพื่อน
กินก่อนแล้วค่อยล
ไม่กินสมองเพื่อนตัวเองด้วยแล้วมันก็ไม่เหมือนสมองนะดูดิทุกคนดูดิเป็นไง
ำไม่เขาทำเป็นแอปแล้วไง
เหมือนคนไม่มี
คล้ายๆห่อหมก
พูดอะไรมันเหมือนอะไรอะพูดได้ไหม
สมองหมู
หอหมก
อ๋อ พูดได้ไหม
มัน
ไม่ใช่มันคืออาหาร
มันดูเครื่องเทศมันเยอะนะ มันคือเครื่องเทศมันเยอะนะ
ใช่ มันเป็นห่อหมกไง
อุ้ยลืมไป
ว่า
กุศล
ทำไมอะ
ธรรม
เอาเครื่องเทศอยู่ไง
อืม
อ๋อ
อะไรตั้งนะ
สาธุไป
กินข้าวนิดนึงข้าวข้าวข้าว
อุ้ยพี่จิ๋วเราก็บอกว่า
เอ้ยเอ้ยน่ากินน่ากินตรงนี้แหละพอเอาข้าวมา ข้าวมาวางบนกับ
เอาโจ โมกันนะเนาะ
อืม
โจโมกัน
กินไปเถอะ
นี่
มันบังอ่ะ มันบังอ่ะ
อีอีนี้อยู่ไหนนี่
กินแล้วนะจ๊ะนายจ้ามันบัง
กินเลยเจ๊โอ๊ยอ่ะเราลองกินสมองหมูครั้งแรกในชีวิตกันนะทุกคนอ่องอ่องอ่อยอะไรนะ
อ๋อแอป
อ๋อ
แอบอ่องอ้อ
แอปอ่องออ
หนึ่งสองอ้าม
อืมเป็นอะไร
มันนุ่มๆอ่ะ
อืม
มันมันมันไม่มีรสชาติมันเป็นเครื่องเทศอ่ะ
อืม
เหมือนขิงข่าตะไคร้อยู่ในปากเต็มเลย
คือมันนุ่มๆเหมือนกินแบบวุ้นมะพร้าว
แล้วแต่มันมันจะเป็นไอ้นี่เหนียวเหนียวๆอ่ะ
อ่ะ อืมนั่นแหละ
มันจะเหนียวกว่าปกติอ่ะ
อืม
มันเหนียวแบบ เหมือนกินมันบดอ่ะประมาณนั้นอะ
อืมประมาณนั้น
โอ้ต้องให้พี่เมย์ชิมนะ
ไม่เอาไม่ชอบ
อ่า
ไม่ไม่
ตามคำเรียบร้อย
ไม่เอา no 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 เอออ้วกนะ
ยังไม่กินเลย
ไม่เอาแหวะจริง เคยเห็นตอนที่เขาท
ถ้าใครไม่ชอบกินอะไรเละๆน่าจะไม่ชอบแต่ว่าผมกินได้มันเป็นเครื่องเทศ
ใจเย็น
อันนี้ใจเย็น
อ่ะ อันนี้คืออาหารเหนือ
เชิญคนเหนือไปกิน
จัดว่า
ำไม่เอาอ่ะไม่กินเลย
ถามว่าอร่อยว้าวไหมหรอก็ก็เฉยๆอ่ะ
ไม่กิน
แต่ว่าถ้าคนที่ชอบกิน
เห็วิธีการทำ
มึงฟังกูก่อนหายกูเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นอะไรนะเอาใหม่นะ
อาหารเหนือก็เคยกินพวกอาหารเหนือก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะแกงอะไรที่มันเป็นบุนบุนบุนอ่ะ
อืม
มันก็จะรสชาติแบบเนี้ยแต่ออกแต่ติดเลี่ยนเลี่ยนหน่อย ถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบแต่เครื่องเทศมันแรงอยู่
อืม
นะ
กินแล้วลำไหม
ไม่อะ
ลำลำขนาดลำขนาด
ลำแบบไหนนะ
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
พอ
ดูกินแล้วไม่ปกติที่หลังอยากกิน
เนอะ
สมุนไพรเยอะใช่เอ้ยกดเป็นไหมเนี่ย
เออถ่ายปะเนี่ยยังยังไม่หยุด
พอแล้ว